สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเขียนตามคำบอกนะครับ ตามคำศัพท์ในบัญชีคำศัพท์พื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับจำนวน 20 คำ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้นักเรียนเนี่ยเตรียมกระดาษที่เตรียมไว้ขึ้นมานะครับ เพื่อในการเขียนตามคำบอก แล้วก็พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ถ่ายรูปส่งคุณครูนะครับ นะครับในหนึ่งคำเนี่ยเพื่อที่จะให้นักเรียนฟังทันก็คุณครูก็จะอ่าน 3 รอบนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ กติกาเดิมนะครับ ห้ามดูห้ามเปิดห้ามค้นหาต่างๆนะครับ ให้เขียนด้วยความสามารถของตนเองนะครับ มาเริ่มกันเลยสำหรับคำที่1นะครับ คำที่1คำว่า กังวล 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 นะครับ คำที่สองนะครับ เกษมสาร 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 คำที่สามนะครับ เขละ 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 เขละในตัวนี้ที่แปลว่าน้ำลายครับ ต่อมานะครับคำที่สี่คำว่า เคารพ เคารพ
โอเค
เคารพ เคารพนะครับ ต่อมา คำที่ห้า จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์นะ คำที่หกครับ ชุลมุน ชุลมุน ชุลมุนครับ ต่อไปคำที่เจ็ดนะครับ ดุริยาง ดุริยาง ดุริยางครับ ต่อไปคำที่8อันนี้เป็นชื่อตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ ทศกัณฐ์ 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 ต่อมานะครับ คำที่9นงเยา นงเยา นงเยา นะครับต่อมาคำที่10บัณฑิต บัณฑิต บัณฑิต ต่อมานะครับคำที่11ครับ ประเสริฐ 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 คำที่12ครับ ผลาญ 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 ต่อมาคำที่13ครับ พระนาวัน พระนาวัน พระนาวันที่แปลว่าป่าครับ 14ครับ ภัตตาหาร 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 ภัตตาหารก็แปลว่าอาหารนั่นเองนะครับ ต่อมาคำที่15โมหัน โมหัน โมหันครับ16ครับ เยาวมาน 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 ต่อมาคำที่17นะครับ ฤดูกาล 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 คำที่18นะครับ เล่ เล่ เล่ร้อยเล่เจ้าเล่แบบนี้ครับ ต่อมาคำที่19เวทมนต์ เวทมนต์ เวทมนต์ นะครับมาถึงคำสุดท้ายแล้วนะครับคำว่าเศรษฐี เศรษฐี เศรษฐี เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนก็หวังว่านักเรียนคงจะฟังทัน นะครับนักเรียนคนไหนที่ฟังไม่ทันจริงๆครูก็อนุญาตให้เปิดซ้ำได้ นะครับแต่ไม่อนุญาตให้ไปค้นหาคำศัพท์แล้วมาเขียนนะครับเพื่อเป็นการประเมินตนเองให้นักเรียนเขียนตามความรู้และก็ความสามารถของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการเขียนตามคำบอกของชั้นประถมศึกษาปีที่5บ๊ายบาย